นี่ก็เป็นพระลามะที่มา ปฏิบัติ มากราบมาไหว้ บูชาสักการะ เรียกว่ากราบแบบอัฏฐางคประดิษฐ์ ไม่ใช้กำลัง เยอะเหมือนกัน การที่จะมากราบมาไหว้ พลังศรัทธาพลังตั้งมั่น ที่จะทำที่จะสร้าง วันหนึ่งก็ได้หลายหมื่นกันนะ การกราบการไหว้ มันจะแต่ว่ายังมีทุกวันนี้ก็มีพัฒนาที่มือ มีที่นับ แล้วว่ามี ครั้งหนึ่งก็ได้กดเอาไว้ครั้งหนึ่ง ก็จะบอก ร้อยแปดร้อยแปดก็คือพระพุทธพระพุทธคุณพระพุทธห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่ก็เป็นร้อยแปด จะทำ